สวัสดีครับ พบกับช่องน้องเมย Channel เช่นเคยครับ น้องเมยอยู่ไหน น้องเมยอยู่ไหนคะ อ่า น้องเมยอยู่นี่เอง <laughs> หลบกล้อง หลบกล้อง หลบกล้องเลย หลบกล้องเลย เอาสวัสดีก่อนค่ะ รีบๆเกลือไก่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไก่หนีหมดนี่ อ่ะสวัสดีค่ะ อ่ะเกลือไก่โชว์ น้องเมยไม่มีอะไรหรอกเนาะ เกลือไก่โชว์เฉยๆเนาะ อืม เอาวานเลยน้องเมย เอาทำอะไรอ่ะ ให้มันกินในมือบ่ ให้มันกินในมือเหรอคะ มันกลัวนั่นน่ะ เอาลองให้ตัวนี้กินนี่ เอา เอามือแบมาตัวนี้นี่ ตัวนี้นี่ ไก่แม่นี่ นี่ไก่แม่ตัวนี้
ไหนล่ะ
นี่นี่ ไก่น้อยก็ได้นี่ ไก่จิ๊บจิ๊บก็ได้นี่ เอาลองดูมันจะกินไหมนี่
ไม่กิน
มันจะกล้ากินน้ำบ่
บ่กินมัน
บ่กินมัน มันย้าน ย้านมือน้องเมย มันบ่คือไอ้ไก่บิ๊กโต่งเนาะ บิ๊กโต่งบ่ย้านเด้ กินในมือน้องเมยตหลายเทื่ออยู่เนาะ อ่ะโรยโรยโรยรีบโรยน้องน้องเมย รีบโรย หว่านข้าว รีบหว่านข้าว เดี๋ยวมันจิกกันนี่ เอา อะไร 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 มาหยอกด้วยนี่ <laughs> หยอกด้วยนี่ อยากหยอก อยากหยอกกล้องด้วยนี่ <laughs> จะหยอกกล้องเลยคะ หยอกกล้องเหรอ ไหนไหนไหน <laughs> เดี๋ยวหยอกคืนเลยนี่ เดี๋ยวเอาคืนเลยนะนี่ <laughs> เดี๋ยวเอาคืนเลยนะนี่ เกลือดีๆที่ละน้องเมย ไก่มันก็หิว อะไรอีก ขี้ดื้อด้วยนี่น้องเมยนี่ น้องเมยนี่เด็กขี้ดื้อนี่เห็นไหมนี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนี่ย คอมเมนต์บอกอยู่นะ น้องเมยเด็กขี้ดื้อเนาะ ขี้ดื้อไหม เอาถาม ถามหน่อย ยอมรับไหมว่าตัวเองขี้ดื้อ ไม่ ไม่เหรอ <laughs> ไม่ยอมรับความจริง <laughs> ไม่ยอมรับความจริง ไม่ยอมรับความจริง <laughs> มันโดนตาหมดแล้วนี่ เข้ากล้องนี่มันอุดรูกล้องนี่ ถ่ายไม่ได้นะนี่
ใส่ไก่ด้วย
เม็ดข้าวมัน กับเอากระถ่ายอยู่นี่
แล้วไม่อยากดู
อยากดู อ้าว มาดู
อืม
ไม่ต้องแตะ เดี๋ยวแตะเดี๋ยวมันปิดกล้อง นี่แหละกล้อง รู้จักไหมกล้อง ถ่ายกล้อง ถ่ายรูป ถ่ายคลิปวิดีโอ ลง YouTube ลง TikTok อืม น้องเมยก็มีช่อง TikTok อยู่แต่ไม่ได้อัพคลิปเลยเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาเลย มาทำเอาเวลามาทำ YouTube ทุ่มเทให้ YouTube เพื่อให้ผ่านเกณฑ์เร็วๆ เดี๋ยวค่อยไปทำใน TikTok เนาะ อืม เป็นการหัดเนาะ หัดลูกหลาน หัดลูกหัดหลานให้กล้าแสดงออกในโลกออนไลน์เนาะ ทุกวันนี้ ออนไลน์มันมาแรงเนาะ แพลตฟอร์มโซเชียล น้องเมยจะพาไปไหนนี่ เอาปะปะ
จะพาไปเด้
เอาไปเล่นตรงไหน
ไปเล่นซ่อนแอบ
เอาไปเล่นตรงไหน
เทตรงนั้น
ซ่อนแอบตรงไหน
ใช่
อ่ะ น้องเมยจะไปแอบบ่
ใช่
อ่า เดี๋ยวตาจะไปหาเด้อ อ่า เดี๋ยวนับ นับหนึ่ง นับหนึ่งถึงสิบ เดี๋ยวไปหา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ <laughs> ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ หลบตรงไหน หลบอยู่ตรงไหน น้องเมยหลบอยู่ตรงไหน ตรงนี้เหรอ ไม่มีนี่ มีแต่หมีภูนอนแอ้งแม้งอยู่นี่กับเป็ด น้องเมยอยู่ไหนนอนี่ อยู่ท้ายรถกระบะนี่บ่ เอ้า เสียงหัวเราะไม่มีตรงนี้นี่ เสียงหัวเราะตรงนั้นนะ แอบอยู่ตรงนั้นเอง <laughs> แอบอยู่ตรงนี้เอง เอาเอาไปไปหลบไปหลบ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปหาอีกนะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปแล้วนะ น้องเมยอยู่ไหน <laughs> เอายังไม่ได้หาเลย <laughs> ยังไม่ได้หาเลยโผล่ออกมาซะแล้วนี่ เอาไปหลบดีๆ ไปหลบดีๆ เอาหลบดีๆนะ
เลย
ให้มันได้ลุ้นหน่อยสิ
เล่นเลยก็เล่นเลยเนี่ย
อ่ะหนึ่ง สอง สาม อ่ะสี่ ห้า หก อ่ะเจ็ด แปด เก้า สิบ อยู่ตรงไหน เอา
ไม่ได้ก่อน
เอาไม่ได้หลบ ทำไมไม่ไปหลบ
แม่ ซ่อน
ฮะ
แม่ซ่อน
เอา
แม่ซ่อน มันไม่มีเมืองซ่อนเว้ย
ไม่มีหมองช่อน ก็ลงโอ่งสิเนี่ย ปีนขึ้นโอ่งนะ ลงโอ่งนะ เห็นไหม ปีนขึ้นได้ไหมนี่
ปีนไม่ได้อะมัน
ปีนไม่ได้เอาหัวสูบลงได้ไหมนี่
ไม่
ไม่
มันจิ
<laughs> อย่าทำนะเดี๋ยวหัว สักลงขึ้นไม่ได้นั่น
เอ๊ะ กับแก
เอาไปหลบดีๆไปหลบดีๆ
ไปแอบดีๆนะ
เอาไปแอบดีๆเดี๋ยวนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบตรงไหนเนาะ หลบอยู่ตรงไหน หลบอยู่ตรงไหน เอา <laughs> ยังไม่หาเลยแสดงตัวซะละ โอ้ยโอ้ย พี่หมียังไม่ได้หาเลยนี่ ทำไม ออกมาเร็วจังได้อะไรมาเล่นอีก
คุณยูนสไลเดอร์แล้ว
พี่หุ่นยนต์เหรอ อ๋อหุ่นยนต์สไลเดอร์แล้วเอาเอาหุ่นยนต์สไลเดอร์เอาพี่
วิว
พี่หมีภูก็อยากจะสไลเดอร์เหมือนกัน
มันไม่ดู
ทำไม
กอดลูกมันด้วย
กอดกันเหรือเอาเอาเอาทำทำทำ
เอาลูกลงไปแล้ว
อืม
เอาพี่หมีทำไมไม่ลงอ่ะ
เอา พี่หมีทำไมไม่ร่วงล่ะ
เอาหัวสั่นเลย
เอาหัวสักเลย พี่หมีหัวสักเลย
ไปบ้าน
อืม
เบื่อมากเนี่ย
อืม
เอา
เอาเอามาเอามาเอามาเอาพี่หมีมา
พี่หมีมานอน
ผีมีพี่หมีสีอะไรนี่สีเทาเอ้ยไม่ใช่
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล <laughs> พี่หมีสีน้ำตาลเอามานอนอู อืมอ่ะ
กีตาร์จะเป็นไซส์แบบ
วันนี้น้องเมยก็ น่าจะได้ผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน วันนี้แหละเนาะ ตอนนี้ก็เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปด
ไปเล่นซ่อนแอบอีก
ก็สมัคร
ไปเล่นซ่อนแอบอีก
ยืนยันตัวตนสองขั้นตอนไปเรียบร้อยเนาะ
มาไม่เล่นซ่อนแอบอีก
เปิด เปิดบัญชี AdSense เรียบร้อยเนาะอ่าอ่าไปไป
ไม่เล่นซ่อนแอบอีก
เปิดบัญชี AdSense เรียบร้อยแล้วเนาะรอ ทาง YouTube ตรวจ สอบคลิป ก็น่าจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งอาทิตย์เนาะ ก็น่าจะรู้ผล
นะ
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตรงไหน อยู่ตรงไหน เสียงมาก่อนเลย อ่าสำหรับท่านใดที่ยังไม่ผ่านเนาะก็เป็นกำลังใจให้เนาะน้องเมยก็จะไปเยี่ยมบ้านทุกท่านเนาะ อ่ากลับไปกลับมาช่วยๆกันแหละเนาะ ดูให้ ท่านละ
ไม่ได้ฉันแอบอีกที่
สี่ห้านาทีก็พอเนาะ
มาไม่ได้ฉันแอบ มาไม่ได้ฉันแอบ
อ่ามาเล่นช่อนแอบมาเล่นช่อนแอบ มาเล่นช่อนแอบ แอบตรงไหนแอบตรงไหน
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีที่แอบเลย
ไม่มี ไม่มีที่แอบ
จริงเหรอที่แอบมีตั้งเยอะตั้งแยะ อ่ะ
ไม่มีที่แอบ
เอาไปแอบนะไปแอบนะ
ยังไม่มีอ่ะ
ยังไม่มีอีก
ที่แอบ ไม่มีที่แอบอยู่เอ้ย
เอาไม่มีที่แอบเอาเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่เอาเปลี่ยนวิธีเล่นใหม่ เปลี่ยนวิธีเล่นใหม่เอาเอาเล่นอะไรดี
ตัวนี้เขาติดแล้ว
เอาเล่นเล่นออกกำลังกายได้ไหม
เขาไป
เล่นเล่นออกกำลังกายได้ไหมกายบริหาร กายบริหารทำยังไง จังหวะดนตรีมาหน่อย ชาวบางโพนั้นโก้จริงๆชาวบางโพนั้นโก้จริงๆ <laughs> นี่มันท่าอะไรเนี่ย ชาวบางโพนั้นโก้จริงๆชาวบางโพนั้นโก้จริงๆ จึ๊จึงจึงจึ๊จึงจึงโจ๊ะจึงจึงโจ๊ะจึงจึงชาวบางโพนั้นโก้จริงๆเดี๋ยวไปหัดร้องใหม่ก่อนเนาะร้องได้ท่อนเดียวนี่เองเนาะ
เดี๋ยวนี้
เออ เออมีเพลงที่เขา เปิดแล้วก็เต้น ทำ เขาเรียกเอ็กซ์ไซส์เรียกว่ากายบริหารเนาะ
งูมาแล้วงูมาแล้ว
เดี๋ยวจะไปหัดร้องมาก่อน อะไรคะนะ
งูมาแล้ว
อ่าธนูไปแล้วอ้าวอ้าวอ้าว
ดูดิ
ธนูไปแล้วอ้าวธนูไปแล้ว ไม่มีอะไรเล่นเนาะธนูว่าวพี่ภูมิเลยนี่ อ่ะคลิปนี้ก็ ไม่ต้องยาวหรอกเนาะ
แม่ฉันนอนไม่อิ่มเลย
อ่ะน้องเมยฝากเลยค่ะ ฝากว่ายังไงน้องเมยฝากช่องว่ายังไง
ฝากกดใจ
ฝากกดไลค์กดอะไรอีก
กดแชร์
กดอะไรอีก
กดติดตาม
ให้ใคร
ให้น้องเมยด้วยค่ะ
ทำ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาบายบายส่งจุ๊บ
ได้จุ๊บจุ๊บ
<laughs> อ่ะ
แมวกล้วยอูให้แน่
ขอให้ทุกท่านเนาะสู้ๆไปด้วยกันเนาะ อ่าวันนี้น้องเมยก็ผ่านเกณฑ์เนาะได้รับข่าวดีเนาะ
กล้วยอูให้แน่
จากทาง YouTube เนาะ ทุกท่านก็ขยันลงคลิปทุกวันเนาะแล้วก็ตอบคอมเมนต์ทุกวันเนาะ
ได้กล้วยอูให้แน่
ไปเยี่ยมเพื่อน
กล้วยอูให้แน่
อ่าทุกทุกช่องนะเนาะโดยเฉพาะช่องใหม่ๆที่เขายังไม่ถึง หนึ่งพัน เนาะ พยายามไปทักทายเนาะ ก็ คงใช้เวลาไม่นานเนาะ บางคนทำเก่งๆก็ สี่ห้า เดือน สามสี่ เดือนก็ผ่านเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ